วี ที Motorbike ปราจีนบุรี สวัสดีค่ะ ค่ะเราจะพาทุกท่านมาพบกับรถรุ่นยอดนิยมของทาง Yamaha ค่ะ เป็นรถสไตล์ครอบครัว คือรถ Yamaha Grand filano hybrid ตัวนี้ค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เป็นเครื่องยนต์ระบบไฮบริดค่ะ ทั้งประหยัดน้ำมันและรักโลกไปในทางเดียวกันค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถรุ่นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกค่ะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกไลฟ์สไตล์ของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในเมือง การใช้นอกเมืองนะคะ การขับเที่ยวเล่นหรือการใช้ในชีวิตประจำวันก็เหมาะสมค่ะ รถรุ่นนี้ดีไซน์สวยงามค่ะ แต่มาพร้อมกับความใช้งานที่สะดวกสบายค่ะ มีกล่อง U-Box ที่กว้างขวางนะคะ มีแท่นเสียบชาร์จไฟโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ รถรุ่นนี้ทั้ง smart และประหยัดในเวลาเดียวกันค่ะ
สติ๊กเกอร์ Grand filano hybrid ติดตั้งง่าย ออกแบบมาให้เข้ากับตัวรถ เพิ่มความสวยงามและโดดเด่นสไตล์สปอร์ต ฝาครอบเรือนไมล์ผลิตจากวัสดุพลาสติก เอ บี เอส ผิวชุบโครเมียม เพิ่มความสวยงามพรีเมียมให้กับตัวรถ ฝาครอบถังน้ำมัน Grand filano hybrid เพิ่มความพรีเมียมและโดดเด่นให้กับตัวรถ ด้วยพื้นผิวสีดำตัดโลโก้ยามาฮ่าสีเงิน ฝาครอบแข้งอลูมิเนียม Grand filano สีดำ เพิ่มความพรีเมียมด้วยตัวอักษร Grand filano สีเงิน ปลั๊กเช็คน้ำมันเครื่องสีดำ เปลี่ยนแทนของเดิมเพื่อเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถด้วยชิ้นงานอลูมิเนียมสี
อุปกรณ์เสริมอะไหล่ตกแต่งแท้จากยามาฮ่ามีรับประกันทุกชิ้น หากคุณลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ วี ที Motorbike ปราจีนบุรี ตามช่องทางติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะ ทางเรามีทีมงานแอดมินคอยให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ สุดท้ายนี้พบกันที่ทาง Yamaha วี ที Motorbike ปราจีนบุรีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เธอคือสิ่งที่ฉันตามหาสิ่งที่ฉันขาดหายและเปลี่ยนชีวิตในวันนี้ เธอคือคนที่ฉันใฝ่ฝันคือคนที่ฉันเฝ้ารอเพียงพอแล้วแค่มีเธอกับฉันอยู่เคียงข้างกันตลอดไป